พี่พิมมี่ค่ะตอนรับปริญญาที่ Exeter นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนั้นนะคะก็คือบรรยากาศแบบว่าชิลมากไม่ต้องมีการซ้อมอะไรเลยก็คือเข้า hall แล้วก็ run พิธีการแบบว่าตามเขาได้เลยอะค่ะก็จะมีนักเรียนหนึ่งท่านนะคะก็จะได้พา guest เข้าได้2ท่านเราก็พาคุณพ่อคุณแม่เข้าไปนั่งใน hall ได้เลยก็จะ run ไปทีละคอร์สเรียนนะคะก็ขึ้นไปรับไป shake hand นะคะก็คือ run smooth มากค่ะแล้วก็เราออกมาถ่ายรูปหน้า forum กันข้างนอกแล้วก็พร้อมกับอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นภาพที่อลังการมากๆ ที่พิมมี่รับตอนช่วง December นะคะ ก็จะเป็น Winter Season อากาศหนาวมากค่ะ แต่ทุกคนก็ไม่ยอมแพ้ใส่เดรสใส่เกาะอกกันฉ่ำมาก ถ่ายรูปแบบท้าความหนาว
ตอนรับปริญญานี่ใช้เวลานานไหมคะ
ไม่นานเลยค่ะ แบบว่าไม่กี่ชั่วโมงเอง เพราะว่ามันจะมีรอบแบบรอบเช้ารอบบ่ายอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นจบเร็วมาก ถ้าใครอยากแบบไปถ่ายรูปเล่นแบบรอบ campus อย่างเงี้ยค่ะ สามารถทำได้
บ้านพี่พิมมี่นี่ไปกันกี่คนคะ
12 คนเอง
โอ้โห
ก็คือเช่ารถตู้ไป 2 คันจุกๆเลยค่ะ ก็คือนั่งไป Exeter แล้วก็พาเที่ยวรอบ UK อะไรอย่างเงี้ยค่ะ